เลขเดิม
พูดที่ของเรานี่ยังแบบนั่นอยู่เลยคือที่เกาะเราเจ็ดสิบเก้าหมู่สองแล้วมันอยู่ในป้ายบ้านป้านะอย่างนี้ทำไมด้วยกันนะสามตัว
อย่าบอกนะ
แล้วตรงเนี้ย
ดูทำไมมารุมมาตุ้มป้าแตนเยอะขนาดนี้
บ้านเลขที่อ่ะ
สองหกสองร้อยหกสิบเจ็ด
เป็นไงลุงเลขหกกับเลขเก้ามันเหมือนกันคือมันยังอยู่ด้วยกันถ้าหากว่าเรามันเป็นตัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
มีเจ็ดอยู่เนาะ
ฮะมันมีสามตัวเลยแต่
เจ็ดอีก
เหมือนเหมือนตามเรามาแต่ไม่อาจจะกลับจากเรื่องตรงนั้นเป็นเรื่องเป็นราวมันจะกลับมาแบบดีก็ได้อะไรเงี้ยแต่ตรงนู้นเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีบ้างมันก็ดีกัน
สองร้อยหกสิบเจ็ดในที่บ้านเลขที่ที่ไปขอมาใหม่นะหกเจ็ดยังไงก็เลขหกเลขเจ็ดก็ยังมาอยู่
คนลุกเลย
อันนี้หมู่หกครับ
อ่าดูลอตเตอรี่แล้วนะพี่น้อง
อันนั้นสี่เก้าลุงสี่เก้าสี่เก้าบอกบอกไก่กันเลยครับ
เนี่ย
สี่เก้าเอาเลยลุงเอารางวัลที่หนึ่งไปเลยลุง
ลอตเตอรี่จัดไปแล้ว
สองหกเจ็ด
เบิ้งเบิ้งนี่เบิ้ง
อ่าให้ดู
เอาแล้ว เอาแล้วท่านนี้มันกระจัดแล้ว
ยังคือต้องหอย
แล้วพี่พี่หนิงได้เบอร์อะไรอ่ะ
บอกกระโหลดแอปเจ้าแล้ว
พี่ขอได้บ้านเลขที่อะไร
ยังไม่ได้ขอสีเหลือง
เอาสีไฟแดง
ใช่
เขียวเหลืองแดง
เฮ้ย
ไว้แข่งกีฬาไหมป้า
ก็เหมือนให้ก็เหมือนว่านั่นแหละ ก็จะดูกันไปแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่แจกหมดนะป้าลืมเอามา
เอาตรงๆเลย
สีเขียวคือไปเลย
ฮะ
สีแดง
เอาใช่
สีเขียวคือไปเลย
ไปเลย
สีแดงคือหยุด
สีเหลืองเตรียมพร้อม
สีสีเหลืองระวัง
ไม่ได้เข้าเกณฑ์สักอันนะลุงเนี่ยทั้งนั้นอ่ะ
สีแดงก็ผ่าไปเลยไม่รู้ติดพันเนาะ
ก็คือป้ายังไม่ไม่ลงตัวอะไรมากมายเลยคือเป็นการเหมือนกับเหมือนกับทดลองใช้ดูนะทดลองใช้ดูว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าเวลาที่เราจะทำอะไรขึ้นมาระเบียบต่างๆขึ้นมาเนี่ยต้องทดลอง
ป้า ป้าลืมอันนึง
อะไรอีกอะ
ลายเซ็นลุง
ลายเซ็นลุง
ใช่
อู้ทรงขาด
อ๋อมันจะมีมีอย่างตะปูเกาะ
โอ้ย
ส่งขาดต้นไปวายโยอันนี้คือจะเป็นการแบบบัตรทดลองบัตรทดลองบัตรจริง
ประมาณนี้ครับ
แอดมินทำให้อยู่ทำให้อยู่
ถ้ามีลายเซ็นลุง
อันนี้ก็เห็นภาพการ
แล้วเราก็จะเริ่ม
รวมกลุ่มการทำงานของยูทูบเบอ
สำหรับบัตรอ่ะ
ร์ ภายใน
ช่วงนี้ก็
นะคะ
ทำบัตรออกมานี่แหละลุงก็ให้เป็นหน้าที่ของป้าแตนนั่นแหละ ดูแลเรื่องการทำบัตร อาจจะเป็นขั้นตอนแรกที่เราอาจจะมีกฎขึ้นมาอีกหลังจากที่เราเจอปัญหานี่แหละ กลัวกลัวมันจะเกิดผลกระทบในกลุ่ม อาการทำบัตรเนี้ยก็เป็นการทำขึ้นมาเป็นชั่วคราวก่อน
อันเนี้ยอันนี้
ทดลองเอาง่ายทดลองใช้
จริงๆป้าไม่มีความรู้นะ ป้าก็จบแค่ประมาณนี้แหละ แต่เพียงแต่ว่าป้าคิดว่า ป้าเอาประสบการณ์ในการทำงานโรงงาน เราไม่มีไม่มีประสบการณ์ที่จะต้องต้องแบบต่างประเทศหรืออะไรนะเราเอาประสบการณ์ที่เราพบเจอมา เราทำงานโรงงานอย่างเงี้ยเราต้องมีมีบัตรมีอะไร แล้วก็อยู่กันหลายคนก็มีกฎระเบียบนะทุกคนก็ป้าก็คิดว่าตรงเนี้ยมันน่าจะใช้ได้ แล้วก็ไม่ใช่ว่ากฎบังคับทำร้ายหัวใจทุกคนนะแต่ป้าเชื่อว่าทุกคนอยู่ที่เนี่ย ถ้าเราไม่อยู่กันด้วยความรักสามัคคีเราเข้าใจกัน มันก็จะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นป้าว่าหลายคนน่ะป้าก็เลยทำบัตรตัวนี้ขึ้นมา ให้เหมือนโรงงานนั่นแหละ ที่มีการเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าไปตอนแรกก็จะมามีบัตร บัตรชั่วคราวก่อนใช่ไหมพนักงานก็พนักงานพนักงานทดลองงานพนักงานประจำอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
ก็ดูใจกันไปก็ป้าเชื่อว่าทุกคนก็เต็มที่กับลุงกับป้าอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ต้องมีกฎขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ระมัดระวังได้หลายอย่าง แล้วก็อยากให้ทุกคนเฮ้ยจะใส่ผ้าป้ายหรือยังโอ้ยังนะป้าจะมีป้ายนะติดข้อห้ามเลยนะจำหน่ายสุราและของมึนเมาใช่ไหมเดี๋ยวป้าแจ้งก่อนเลยนะ
จ้ะ
จำไม่ได้แล้วเขียนป้ายอะไรไป
โอ้ยค่อยดีใจเด้
อ่ะเจ้าคือดีใจ มันกระทบ
มันเป็นความรู้สึกพิเศษมากเลยเด้ป้า
เป็นคนกระทบได้แหละ
จ้ะ
มันผลกระทบ มันผลกระทบทั้งนั้นเด้
หนูจะได้ไม่ต้องเอาเงินนั้นไปซื้อสางบุหรี่ห้ามไหมป้า
ฮะ
ห้ามไหม
อันนี้อันนี้ไม่ห้ามเพราะว่าถือว่าบางคนแบบจะยากกว่าแต่ว่า คือเอาทำไมป้าถึงห้ามสุราและของมึนเมาอะไรต่างๆใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะเป็นการเกิดการทะเลาะวิวาทกัน โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ด้วยพิษของมึนเมาพวกเนี้ย ป้าก็เลยว่าป้องกันปัญหาแล้วทุกคนทุกคนป้าเห็นว่าไม่ค่อยกินไม่ค่อยดื่มนะ
ไม่
ทุกคนแบบว่า เวลาทุกคนมีค่ามากคือเวลาทุกคนมีค่าเนี่ยเวลาว่างที่จะไปสำเร็จเทเมา
ทำไมต้องมองมาทางนี้
ไม่มี
ยานะ
ไม่มีมีค่ามาก
มีไหม
ตอนนี้ก็
จอยก็มีค่ามากเลยนะ
คือตอนนี้ทุกคนอาจจะอาจจะทำงานแต่ทำที่ไม่เต็มที่นะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเริ่มต้นนะให้อดทนกันหน่อยแล้วก็
จำหน่ายแล้วดื่มได้ไหม
ฮะ ดื่มไม่ได้ห้ามดื่มด้วย มันมีอยู่ในป้ายเลยมาเดี๋ยวมาโชว์
ห้ามดื่มตรงนี้ใช่ไหมป้า
ไปยากอะไรก็แกะสลากออก
นั่นนั่นนั่น
มันคนละสีนะก็นั่นแหละป้าคือหลายอย่างป้าไม่ได้มีความรู้นะแต่ป้าคิดว่าป้า
ก็ใส่ขวดสปอนเซอร์
ผ่านอะไรมาเยอะโลกเรื่องราวมากมายตั้งแต่ไปทำงานจนมาถึงมีลูกเนาะหนูก็เลยก็เลยเอาตรง
ก็ให้เป็นเขตปลอดสุราแล้วกัน
เขตปลอดสุราดีแล้ว
อืม
ดีแล้วนะ เราก็ดีใช่ไหมล่ะ
ดี
วันนี้ถ้าถึงแม้ว่าตอนที่เราไม่เมาอ่ะสมมตินะ สมมตินะ อาจจะแบบคุยดีเฮฮาปาร์ตี้กัน
การกินก็ไป
ถ้าเวลาเราเมาขึ้นมาเนี่ย
ร้านอาหารเนาะ
ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นงั้นเราป้องกันไว้เลย
ไม่รู้อะไรอยู่ในใจ
ใช่
มันจะออกมา
มันจะออกมาหมดเลยมาแชร์ออกมาบางคนก็อาจจะร้องไห้นะบางคนก็จะเตะต้นไม้เตะอะไรไปอะไรประมาณนี้มันหลากหลายนะหลากหลาย
พูดถึงใครหรือเปล่าเนี่ย
ฮะไม่รู้เหมือนกันว่าพูดถึงใครนั่นแหละพูดประมาณนั้นแหละกันไว้แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะไม่ใช่
แต่หนูว่าคนที่ร้องไห้น่าจะมอมมันสักหน่อย
นะไม่ร้องไห้เหรอ
ค่ะให้มันร้องไห้ก่อน
แล้วก็อะไรอีก แล้วก็อ๋อเราจะมีป้ายอีกป้ายหนึ่งที่ป้ายว่าคือ ห้ามมีร่างทรงเมื่อลืมแต้มไปเนาะไม่ให้เอาของสดมามาเส้นไหว้
เราบอกเขา ให้ทุกคนบอก
ถ้าเห็นแล้วก็เดินไปบอกเขาได้นี่ป้า
ผลไม้ผลไม้เก้าอย่าง
ข้างหน้าแล้วก็ตรงนี้ด้วยคือป้าจะทำป้ายไว้ที่จุดเลยให้เขาบางทีเขาอาจจะไม่เห็นเราค่ะไม่รู้จักผ่านแต่เห็นป้ายเขาจะรู้เลย
ของคาวอะเหรอ
ของข้าวอ่ะ
ห้ามไหว้
ห้ามไหว้เราจะไหว้แค่ผลไม้ของหวานน้ำหวาน
อืม
อะไรประมาณนี้แล้วก็ดอกไม้จะไม่ไหว้ของคาวหัวหมูอย่างเงี้ยทุกคนก็ชอบไหว้ใช่ไหม
ของไหว้ต่างๆที่เป็น
แล้วแล้วยังเป็นอย่างไข่นี่ยังไหว้ได้
ยังไข่ยังไหว้ได้เพราะว่าที่หัวหมูเป็นเป็นมันใหญ่เนอะแต่
สัตว์ใหญ่
ก็มีเลือดมีอะไรมากกว่าแบบ
ก็มีไข่ไก่แล้วกันที่ไหว้ได้
ไข่ก็ปกติเราเคยไหว้อยู่ไม่เป็นไร
เหมือนว่าไข่ยังไหว้ได้เหมือนเดิมเนาะ
ไข่มีเลือดไหมไม่มีเนาะ
ไม่แล้วก็เราก็มันก็คือเราถ้าเราไม่คิดอะไรมากมายก็คือตรงนั้นที่เราห้ามก็คือตรงนั้นแหละเพราะว่าหมูก็สัตว์เป็นสัตว์ใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้แต่มันก็เลยโอเคตัดตรงนั้นออกไปซะตัดตรงนั้นแล้วก็เอาของหวานของอะไรไหว้แล้วก็
เป็ดไก่นี่ไม่ได้เนาะป้าเอาแต่ไข่ก็แล้วกันเนาะ
เอาไปไข่ก็แล้วกัน
บัตรแดงเหลืองเขียว
คือมันคือคร่าวๆนะเอาคร่าวๆก่อนป้าจะเป็นแบบมันจะมีชั่วคราวคนที่เข้ามาจากไกลๆแล้วออกมาเพราะว่าตอนเช้าก็แลกบัตรเย็นก็กลับอะไรนี้ก็แลกบัตรกลับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเสาร์อาทิตย์
เบิดไปแล้ว
เสาร์อาทิตย์นะแล้วก็อยู่ประจำนี่แหละสามสีที่ป้าทำคิดว่ายังไงใครมีอะไรคัดค้านหรือว่าจริงหรือว่า
แล้วแล้วลุงอะบัตรสีอะไรป้า
เพราะป้าเพราะป้ายังไม่ได้เขียนลงเต็มที่
ป้า แล้วลุงอะบัตรสีอะไร
ชมพู
เฮ้ย
ป้า
คือหวานแท้
วันนี้ทำไมมาอร่อย
ลุงเกมไหนยังกัน
ก็บอกแล้วไงคุยกันเมื่อคืนนี้เรียบร้อยเลย
นอนเตียง
ป้าคุยกันอยู่ไหนอ่ะ คุยกันอยู่ไหน
อยู่ในห้องมันเตียงนอนคุย
กินยังไงบ้างกิน
ฮะตอนนั้นป้าอุดจมูกไว้ไม่ค่อยได้กินอะไร
ไปคลิปสองแล้วน่ะ
ไม่เหลือเนี่ย
ถึงแล้วเลยแล้ว
เอาเลยเหรอโอเคแล้วก็เราเดี๋ยวจะคุยธุระความลับ
หนูยังไม่ถึงเลย
โจ้ไปแล้วยังโจ้ไปแล้วเด้อ
ความลับสุดๆแต่เรายังไม่ถึงเปลี่ยน
บอกออกกันละ
อ่าประมาณนี้นะคะที่ก็มีการประชุมชุมนุมวางแผนกันนะคะว่ามีถึงว่าด้วยกฎระเบียบอะไรต่างๆนะคะป้าเปียก็นะ
โจ้ไหม
อันนี้อันนี้คือไม่ถ่ายแล้วนะคันมาก
ก็ อยากจะมีส่วนร่วมมาเนาะถึงแม้ว่าป้ายังไม่เอ่อไม่ค่อยได้มานะคะ ก็อยากจะมีส่วนร่วมกับเพื่อนเรื่องไฟให้แสงสว่างอะไรแบบนี้นะคะ
ต้องใช่ไหม
ก็เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ยัง โอ้ยเคยเคยอยู่ครับ
ตอนนี้มาดูคนกินข้าวกันนะคะ
ไม่รู้ไม่น้องไก่นะ
บ่แม่นกับเกี่ยวปานบ่เกี่ยวที่เพิ่นปลูกผมบ่
แม่ครับ
ว่าจะกินลูกชิ้นไหม
ไม่ใช่เอาจานมาดู
นั่งไหม
นี่น้องน้องไก่ของน้อยป่ะป้า
น้ำดิฉันนะน้ำเมื่อกี้นะเดี๋ยวดิฉันจะล้างมือ
โอ้ย ขออนุญาตบาดคำเด้อครับเด้อ
อันนี้ก็จะกินข้าวแต่ว่าก็ขอ เห็นเห็นมีหลายคนส่งส่งอาหารก็คือนี่สนใจอันนี้นะคะสวยขี้หลีนี่นี่เจลมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
มันมันยังเหรอทุกคนเนี่ย
แก้วยังนี่แก้วปลาร้าบ่
ก็มาทาง
โอ้มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย
โอ้
หิวละ ขอกินข้าวก่อนนะคะ